ไคโอกา โอกาสเกิดแม่งหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าตีเป็นวิอันนี้ก็ศูนย์จุดหนึ่งสาม นี่ไงใครไคโอกาเกิด
ใครก็กล้าเกิดแล้ว
เกิดโคตรไว เนี่ย เฮ้ยกูไม่มีเรือว่ะเพื่อนช่วยกูด้วย
ก็ว่าอยู่นั่นแหละ
จะตายนะเว้ย
เอ้า
โอ้โหมันโดน skill
เอานกหาย
มันโดน skill แซปดอสทีเดียวตายเว้ยมึงคิดดูดิมันเป็นเทพใหญ่ที่โดนเทพรองตุ๋ยอ่ะถึงกูจะชนะธาตุมันคูณสองก็ตามโคตรแม่มึงกูจะจับมึงได้ตอนไหนแม่ง drop อันนี้มาอีกแล้วโอ้รีบเกิดรีบเกิดมาใหม่มาแก้ตัวหน่อยเร็วใครจะไปคิดว่ามึงจะโดนทีเดียวตายวะ
รู้แล้วว่าว่าลืมมอดอะไรมอดปลูกข้าว
mod บ้านของพี่ทำนานะ mod mod นี่ชื่ออะไร mod อะไร mod บ้านพี่ทำนา
ตั้มหนา โอ้ยอย่ายิง
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมลง mod บ้านพี่ทำนาเกลือด้วยนะ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกินร้องไม่อยู่ท่อนเดียวกูดูในคลิป
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ไม่เชื่อหรอกขี้โม้ เฮ้ยเฮียแม่งฟ้าผ่าเลยว่ะโอ้เชื่อก็ได้เฮีย ไอ้เหี้ย เฮียแหมเฮียพูดแค่นี้เองตัดผ่าอย่างแรงเลยไม่ลงหัวกูเลยล่ะ มันผ่าอีกแล้วว่ะไม่ใช่ไม่หมิ่นก็ได้ครับ เออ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 กูชอบมันชูหางจังเลยว่ะมันเป็นมันเป็นการขู่ทางธรรมชาติของปลากัดทะเล ไอ้รอบนี้มันไม่หลับว่ะไอ้เหี้ยนี่ลืมเรียน skill หลับมาหรอเฮ้ยแต่มันฮิวเรื่อยๆอยู่ไม่กล้าตีมึงเลยว่ะเพื่อนว่ามึงตายแน่ถ้ากูตีมึงอีกรอบรู้อยู่ว่าเป็นคนเปราะบาง โอ้ shit เข้าไปถือ ว่าหมูตุ๋มปลากัดทะเลที่นี่แม่งดุจริงเฮียบอลกูจะหมดแล้วเนี่ยที่มึงคราฟมาเนี่ยแม่งซัดพี่มืดกูจะดับอยู่แล้วพี่มืดอย่าอย่าตีมันแรงเลี้ยงเด็กไว้หน่อยพี่มืดอย่าตีมันตายอู้เหลือสี่เปอร์เซ็นต์ทำดีมากพี่มืดไปดีมาก
พี่มืดทำยังไงให้มันไม่ตายอ่ะพี่มืด
ไม่เอาโอ้ยไงเอาตีมา
มาฝากเหมือนหมูหนึ่งหวยมาสู่ใส่จังปุ่งที่บุกหน้าแดกกับพวกมันที่แค่อย่างคนคนละซิมเบิ้ง
มึงรู้เปล่าว่าทำเขาทำลาบยังไงอ่ะกูทำมึงเป็นลาบเลย ไปซามาเซนต้าใช้ความถึกของเจ้าให้เกิดประโยชน์ เอามันตายโอ้ย กูหมดคำจะพูดเลยเฮีย
มึงดูล่างข้างล่างดิดูดีขึ้นเยอะเริ่มพัฒนา
ขอบล็อกหน่อยดิไปทำต้นเล็กต้นน้อยรอบๆเนี่ยก็คือว่าไอ้เขียวๆอยู่ข้างล่างบ้านมึงนี่มันไม่ใช่มะม่วงใช่ไหม มึงบอกกูทีเฮียจะทำไงมันดีเนี่ย โอ้ยเฮียทำไมกูตีแล้วมันหลุดออกหมดเลยวะเพื่อนมันเป็นเพราะหมดอะไรอ่ะมึงอย่าตีมึงอย่าเผลอเอาขวานไปตีไม้นะ
อืม
มันแตกออกหมด
ไม่คือคือว่ามีถ้ามันมีใบอ่ะมันแตกแน่เว้ยมึงอย่ามาตีไอ้อันนี้กูก็พอแล้ว
มันไม่มีใบก็แตกเนี่ยกูตีเนี่ยมันล้าวออกหมดเลยมึงลงมาดูดิมัน
ใช่ เวียนอะไรมึงเปล่า
เออมันมี setting ป่ะ
โอ้ย กูจะตายหงแล้ว
ขนาดนั้นเลยวะมันร้ายแรงถึงขั้นตายโหงเลยวะ
ขนาดนั้นแหละไอ้เหี้ย
<laughs> กูสร้างอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยกูว่ากูแบบมีความสุขกับสิ่งที่กูกำลังสร้างนะแต่พอกูเห็นรูปร่างแล้วกูก็ท้ออยู่เหมือนกัน มันคือต้นอะไรเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ต้นซากุระนี่หว่า เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะต้นไม้ของกูอ่ะดูดิดูที่กูสร้างได้ดิแล้วพอหันซ้ายไปมีของมึงสร้าง <laughs> ต้นเท่านี้เหี้ย <laughs> มันหมายความว่ายังไงวะไอสัตว์แม่งไม่เห็นจะเทียบกันได้เลยวะเออกูว่ากูจะทำอันนี้นี่ฟาร์มเอบีคอนนี่ นี่ได้ ไปหน้าที่ใครหน้าที่มันแล้วกันไปกูไปละ <laughs> ฝนตกอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วเลย <laughs> กูไปแก้แค้น Thunder Wave โดนหน่อยเถอะ ไม่โดน เฮ้ยทำไมเลือดมึงเหลือสองแล้ววะ ปาเลยได้ไหมอืม มึงโดนอะไร แก๊ป ไม่เข้าแต่บอกนะมึงตาย อะไรอ่ะ มาอยู่ดีเลือดมึงกลับมาเต็มวะ โอ้ย
มาสิแม่มึง
อย่าตาย ฉันขอร้องเธออย่าตายโอเคไม่ตายเธอหลับทำไม เลือดมึงกลับมาเต็มร้อยครั้งแล้วไอ้สัตว์ไอ้เยส <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะสู้แม่งยี่สิบห้า turn นี่แม่งหิวไปแล้วยี่สิบห้า turn ในช็อตนี้นะครับเหมือนมันจะโดน recoil ตัวเองตายนะกูจับตั้งนาน เดี๋ยวเราลองสู้ก่อนแต่กูกลัวกูตีมันตายมากเวลเก้าห้าไม่ตายหรอกมั้งอย่ามี
นะฮะ
skill heal กูขอร้อง <laughs> อ้าว โอ้เร็ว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  เฮ้ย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 กูตกกูตกโอ้ไอ้นี่เดี๋ยวมันก็
อะไร
respawn อีก โอ้อยู่ไหนวะจะบอกนะเอ้า
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นวะโอ้
<laughs>
คือมึงเกินไปว่ะเหตุผลมันเหี้ยมากเลยอ่ะมันตกแล้วมันก็ respawn เฉยๆเลยนะมันจะตายเพราะวะเนี่ย เวลแม่งเจ็ดสิบเวลกูเก้าสิบกูกลัวมึงตายมึงตายอะถ้ามึงตายก็มันก็มีบุญแค่นั้นนะ มันตาย <laughs> โคตรแม่มึงเอ้ยมึง โอ้ย
ผมขอโทษครับพี่ กูจะเผาหินกูเผาไม่ได้ไอ้เหี้ย วายกาก
เอา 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 เล่นมาเล่นมุกเดิมกับกูอีกแล้วเพื่อน
อะไร
ตีตีกันอยู่มันก็โดดลงมาเองของมันแล้วมันก็หายไป
<laughs>
แอช นี่แหละมันไม่ตกแน่นอนถ้าเราจับดีๆมันเราน่าจับมันได้เหี้ยอะไรสัตว์ เฮ้ยได้แล้วไอ้เหี้ย
เอาขี้โกงไง ดูนี่เต้ดูน้อง
อะไร
อีกนานกว่าจะ แปลงนั้นได้
เอา
หน้าตาเป็นไงวะเปิดมาดิ
มาแปลงร่างไปมาป้าเดียวได้
ในว่าหน้ามัน นี่นะ
กูจะออกลามึงระวังตัวไว้
เอ้ยทำไมมีสองตัว
ก็ซาเชียนกับซามาเซนเต้ไง
อ๋อเหรอคนละตัวเหรอ
ใช่ซาเชียนมันสายตีซามาเซนเต้มันสายแท้ง